จนถึงณนาทีนี้คุณปรางทิพย์ครับโอกาสที่อันวาอิบราฮิมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีความเป็นจริงแค่ไหน
ค่ะ เอ่อพอถึงนาทีนี้นะคะคุณเทพชัยคุณณัฐฐารู้สึกว่าไม่มีใครตั้งคำถามเท่าไหร่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าอันวาจะมีเสียงข้างมากหรือเปล่า
อืม
นะคะเอ่อที่สำคัญก็คือบ่ายวันนี้เองมหาเดนะคะออกมาพูด อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เมื่อวานมหาเดบอกว่าแน่ใจเลยว่าได้เสียงข้างมากแต่พอมาวันนี้เนี่ยมหาเดก็พูดมาว่า จากการที่ประธานพรรคอัมโนคือนายซาฮิดฮามิดีเนี่ยพูดว่าสสในพรรค สนับสนุนอันวาแล้วตนเองก็ไม่สามารถที่จะขัดได้นั้นแปลว่าอันวามีเสียงสนับสนุนจากอัมโน
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากนายซาฮิดและนายจิบราซักนะคะ ซึ่งก็หมายความว่ามูยิดีนนั้นไม่ได้มีเสียงข้างมากอีกแล้ว
อืม
นี่มหาเทพูดนะคะ
ครับ
มหาเทยังพูดอีกด้วยว่ามูยิดีนจะต้องแสดงให้เห็นว่าตนเองมีเสียงข้างมาก นะคะ จะต้องแสดงให้ประชาชนเห็นซึ่งเรื่องที่จะบอกว่าอันวาจะต้องพิสูจน์ว่าเขามีเสียงข้างมากจริงหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเขาต้องพิสูจน์อยู่แล้วแต่มูยิดีนนี่แหละนายกมูยิดีนก็จะต้องแสดงให้เห็นว่าเขามีเสียงข้างมากจริงๆนะคะนี่คือสิ่งที่มหาเทพูดในบ่ายวันนี้เหมือนกับจะเป็นการยืนยันว่าอันวามีเสียงข้างมากจริงๆ
อืม อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันที่มหาเทยังพูดอีกด้วยว่าถ้าอันวาจับมือกับ ร่วมมือกับอัมโนซึ่งมหาเทคิดว่าจะเป็นนาจิบแล้วก็ซาฮิดนั้นเนี่ย อันวาก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของทั้งสองคนนี่แหละ
อืม
นะคะ ซึ่งพรรคอัมโนถ้าไม่ได้ดังใจก็จะทิ้งเหมือนกับที่พรรคอัมโนทิ้งนายกมูยิดินณเวลานี้นะคะอย่างไรก็ตามเรายังไม่ทราบค่ะเทพชัยว่าจริงๆแล้วเนี่ย นาจิบราซักอันวาจะรับนาจิบราซักเข้ามาร่วมขบวนด้วยหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงอย่างอย่างที่คุณณัฐฐากับคุณเทพชัยพูดจริงๆนะคะ
อืม ครับ
คนที่เคยสนับสนุนอันวาคงจะรับไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นคนอื่นๆในพรรคอัมโนประชาชนผู้สนับสนุนอันวาอาจจะยอมหลับตาข้างเดียวนะคะแล้วก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ
แต่คุณปรางทิพย์คิดว่าอันวาจะกล้าเสี่ยงขนาดนั้นไหมครับ
เอ่อดิฉันคิดว่าเหมือนกับ ลำบากนะคะเพราะว่านาจิบราซักเนี่ยมีคดีติดตัวซึ่งเป็นคดีที่คนจำนวนมากยอมไม่ได้ นะคะ ทั้งนี้แหละทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเขาสามารถที่จะล็อบบี้ให้กับสสแต่ละคนในพรรคอัมโนที่ไม่ใช่นาจิบเนี่ยมาอยู่กับเขาได้อย่างไร แล้วก็ในวันนี้เนี่ยจากเมื่อวานนี้ที่ประธานพรรคอัมโนคือนายซาฮิดออกมาพูดนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าซาฮิดก็มาแล้วนะคะ
อืม อืม
นายซาฮิดมาแล้วแต่จะจูงมือนาจิบมาด้วยหรือไม่เนี่ยเราไม่ทราบนะคะอย่างไรก็ตามนาจิบราซักนั้นเนี่ยยังมีมุ้งที่ใหญ่อยู่ในพรรคอัมโน ขณะนี้พรรคอัมโนแตกออกเป็นเสียงเสียงอย่างน้อยสามกลุ่มนะคะ
อืม
ของนายไซกลุ่มหนึ่งแล้วก็นายจิบราซักยังมีบารมีอยู่เนื่องจากเขาเป็นคนมีทรัพยากรที่แจกจ่ายมาตลอดคือเป็นตัวแจกเงินไว้อย่างนั้นเถอะ
ครับ
เขาก็ยังมีพรรคพวกอยู่ต่อไปเราไม่แน่ค่ะ แล้วก็ยังมีกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มอื่นๆที่ที่แยกออกไปจากสองคนนี้ค่ะ
ค่ะแสดงว่านาทีนี้ต้องดูการตัดสินพระทัยของสมเด็จพระราชาธิบดี เพื่อที่จะให้มั่นใจหรือเปล่าคะว่าคุณปรางทิพย์ว่าตกลงอันวาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะคะ
ถูกต้องค่ะดิฉันคิดว่าจุดสิ้นสุดจะอยู่ตรงที่ว่าอันวาได้เข้าเฝ้าแล้วก็ท่านทรง
อืม
ลงพระปรมาภิไธยคือในรัฐธรรมนูญของมาเลเซียระบุเอาไว้อย่างนี้นะคะบอกว่า สมเด็จพระราชาธิบดีจะทรงแต่งตั้งคนที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยจะทรงมีพระราชวินิจฉัยว่าคนคนนั้นสามารถมีเสียงข้างมากในสภาจริงหรือเปล่า
อืม
นะคะนี่คือสิ่งที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ซึ่งท่านจะต้องมีพระราชวินิจฉัยออกมา ท่านจะทำอย่างนั้นทรงทำอย่างนั้นได้อย่างไรก็คืออันวาต้องเดินเอารายชื่อไปเข้าเฝ้าแล้วก็ให้ท่านทอดพระเนตรนะคะ เวลาคนที่ถามอันวาตอนที่เขาแถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่ามีใครบ้างนะคะที่เขาดึงมา อยู่กับเขาได้เป็นเสียงข้างมากเนี่ยอันวาบอกว่าเรื่องนี้จะต้อง กราบบังคมทูลให้อากงท่านทรงทราบก่อนนะคะรายชื่ออย่างนี้จะเพื่อนำเสนอกราบบังคมทูลนำเสนอเท่านั้นก่อน
อืม อืม อืมอืม
นะคะ
คุณปรางทิพย์คะ
เป็นเช่นนั้นค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็หมายความว่าอันวาก็จะนำสมาชิกของพรรคร่วมฝ่ายค้านเดินเข้าสภาแล้วไปจับมือกับพรรคอัมโนพรรครัฐบาลในปัจจุบันก็จะกลายเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะนึกไม่ถึงมาก่อนว่าจะได้เห็นฉากแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเป็นการขณะนี้เป็นการเปลี่ยนขั้วกันวุ่นวายนะคะแล้วก็ พรรคอัมโนเองเนี่ยอาจจะดิฉันไม่คิดว่าเขาจะมาทางพรรคเพราะว่าสิ่งที่รองสิ่งที่ประธานอัมโนพูดไปเมื่อวานเขาบอกว่าเป็นตัวบุคคล นะคะมีสส
อืม
ทั้งในฝ่ายรัฐบาลและในพรรคอัมโนด้วยนั้นเนี่ย หนุนอันวาตัวเขาพูดอย่างนี้นะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่าตนเองนั้นเนี่ยเคารพในการตัดสินใจนั้นแล้วไม่สามารถห้ามได้
ครับ
คือไม่ได้มาในนามของพรรคแต่มาในนามของตัวบุคคล ก็นับกันมันเป็นเกมนับเลขนะคะ คุณเทพไทยคุณณัฐฐาก็คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันสะท้อนถึงความอ่อนแอของรัฐบาลที่นำโดยนายมูยิดินนะคะถ้าเราจะไปนับตัวเลขในสภานั้นเนี่ยในจำนวนที่นั่งในสภาทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสองที่นั่ง มูยิดีนมีรวมๆกันแล้วแค่หนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
หมายความว่า มากกว่าฝ่ายค้านแค่สองที่นั่งนะคะ เมื่อซาฮิดออกมาพูดเช่นนี้แล้วเนี่ยนะคะพรรคอัมโนออกมาพูดเช่นนี้แล้วดิฉันคิดว่าคงเป็นเหตุให้มหาเตฟันธงว่าตอนนี้มูฮิดีนไม่ได้มีเสียงข้างมากแล้ว
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าอันวามีใช่ไหมคะ
อืม อืม อะไรเป็นจุดอ่อนของนายกมูมูยิดีนยะสินครับที่ทำให้เขาฐานะทางการเมืองงอนแง่นขนาดนี้ได้เนี่ย
ค่ะพรรคเบอร์ซาตูที่นำโดยนายกมูฮิดีนนั้นเนี่ยเป็นพรรคที่ ที่แยกมาจากมหาเดช
อืมครับ
นะคะ แล้วก็เป็นพรรคใหม่ค่ะคุณเทพชัยคือตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจโดยมหาเดชก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ครับ
เพื่อที่เพื่อที่จะได้นำพรรคอันนี้เข้ามาร่วมกับกลุ่มกลุ่มพรรคของอันวา
อืม
กลุ่ม ฮาราปันนะคะของเขานะคะคราวนี้
ครับ
เกิดเมื่อเกิดเรื่องนะคะการแยกตัวออกจากรัฐบาลมูฮิดีนหนีออกจากรัฐบาลอันวาแล้วก็ไปจับมือกับอัมโนนั้นก็ดึงเอาคนในเอาพรรคไปด้วยโดยที่มหาเตต้านทานไม่ได้
อืม ครับ อืม
นะคะ ฐานเสียงของพรรคเบอร์ซาตูของของมูฮิดีนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นฐานเสียงของพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันนะคะ
ครับ
ก็คือ
เอ่อ
กลุ่มฝ่ายค้านแบ่งให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันยากที่เขาจะได้ได้
อืม
ได้ที่นั่งเยอะนะคะอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองคืออัมโนไม่พอใจ
ครับ
ในการที่ว่าพอรัฐบาลแล้วทำไมตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีเนี่ยและตำแหน่งสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นเวียงพรรคเบอร์ซาตู
อืม
ทั้งๆที่เต็งเป็นพรรคกระป๋องกระแป๋ง
ครับ
นะคะไม่เหมือนกับพรรคอัมโนก็เกิดความไม่พอใจกันมาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ
อืม
คุณปรางทิพย์คะถ้าตอนนี้จะให้เดาใจหรือว่าประเมินท่าทีของดรมหาเทโมฮัมหมัดนี่น่าจะหนาวหนาวร้อนๆอยู่ไหมคะ
ค่ะดรมหาเทไปตั้งพรรคใหม่ชื่อปจวงนะคะที่แปลว่า struggle นะคะ
อืม
ซึ่งท่านก็คง struggle ดิ้นรนจริงๆเพราะท่านมีแค่ห้าเสียงนะคะห้าเก้าอี้ในรัฐสภา สิ่งที่อันวาแถลงเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเวลามีคนถามว่าแล้วมหาเทเข้ามาร่วมด้วยไหมในแผนนี้อันวาก็บอกว่าไม่มีแต่ถ้าท่านต้องการจะมาก็ยินดีนะคะในขณะเดียวกันมหาเตลุกขึ้นมาวิจารณ์อันวาว่าเอ๊ะได้เสียงข้างมากจริงหรือเปล่าเมื่อวานพอมาวันนี้ก็ลุกขึ้นมาพูดอีกในเรื่องของสงสัยว่าจะได้แล้วแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองจะไม่เข้าร่วมนะคะ
อืม เออ
คุณณัฐฐาสังเกตไหมคะยังไม่มีการปฏิเสธ
ครับ
การเมืองมาเลเซียก็อย่างที่เราทราบกันคือเป็นศัตรูอัน ถึงพริกถึงขิงแต่ว่าถ้าจำเป็นก็จับมือกันก็ได้ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็ยังเดาลำบากว่ามหาเตจะจะเดินไปอย่างไรนะคะในเกมนี้ในขณะเดียวกันสำหรับอันวาเองถ้าเขาได้คนจากอัมโนมาเพียงพอจริงๆเนี่ยมหาเทอาจจะมีความหมายน้อยลงค่ะ
เก็บเก็บ เก็บไว้พรุ่งนี้เก็บไว้พรุ่งนี้ ตอนนี้ความสัมพันธ์จริงๆระหว่างมหาเดกับอันวานี่เป็นยังไงก็เรามองจากเมืองไทยนึกว่าขาดสะบั้นกันแล้วนะครับหลังจากที่ทะเลาะกันครั้งล่าสุดเนี่ย
ค่ะค่ะ มีคนเล่าให้ดิฉันฟังว่าอันวาก็บ่นว่าไม่เข้าใจมหาเดตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่รัฐบาลจะล่มนะคะ
ครับ
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง ไม่ยอมปล่อยตำแหน่งนายกสักที
อืม
นะคะ สองคนนี้ที่เขาห้ำหั่นกันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ในยุคหนึ่งเก้าแปดศูนย์โน่ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วตอนที่อันวาโดนโดนฟ้องร้องโดนกล่าวหาเนี่ยก็ภายใต้รัฐบาลมหาเทก็สู้รบกันอย่างถึงพริกถึงขิงแล้วก็ประสบชะตากรรมนะคะอันวาเองเขายังมาทำงานด้วยกันได้ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะคะถ้าเขาจะมาจับมือกันอีกเนี่ย
อืม อืม
หลังจากนี้ดิฉันก็จะไม่แปลกใจแต่ถ้าเขาไม่ดิฉันก็จะไม่แปลกใจ หากว่าเรามองมหาเตเนี่ยนะคะ ว่ามหาเตเอาถ้าไม่ทำงานกับอันวาเนี่ยเราจะทำยังไงจะไปจับมือกับใครเนี่ยดิฉันคิดว่าทางเลือกของมหาเตค่อนข้างน้อย
ครับ
ก็คือตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครจะอยากจะจับมือกับท่านเท่าไหร่นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ปีปีนี้ท่านอายุเก้าสิบห้าแล้วนะครับถ้ามองแบบแบบแง่บวกชื่นชมก็โอ้โหเก่งมากเลยนะมีเลือดนักสู้ในตัวไม่ยอมแพ้ง่ายๆใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณปรางทิพย์คุยคนมาเลเซียเนี่ยเขามองยังไงเขาคิดว่าทำไมอายุขนาดนี้แล้วไม่ล้างมือทางการเมืองสักทีหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะทำหรือยังทำไม่เสร็จสิ้นหรือว่ามีผลประโยชน์บางอย่างต้องปกป้องเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมหาเดชนี่จริงๆแล้วมีทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าความเป็นมหาเดชที่ทำให้เขาไม่ไปไหน
อืม
ดิฉันเคยคุยกับนักการเมืองของมาเลเซียคนหนึ่งนะคะก็บอกว่าเชื่อเถอะปรางทิพย์มหาเดชเนี่ยต่อให้ถึงร้อยปีก็ยังอยากเป็นนายกอยู่นะคะเขาเขาไม่ยอมไปไหนหรอกก็คือเป็นตัวของท่านเองนะ
อืม
ท่านเป็นคนนี้นะคะสิ่งที่อยากจะทำแล้วไม่ได้ทำจริงๆแล้วท่านเป็นนายกมาหลายสมัยแล้วก็หลังสุดที่ท่านเป็นนายกก่อนก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะไอ ระยะยาวที่สุดที่ท่านเป็นนายกนี่ยี่สิบสองปีนะคะคุณเทพชัย
ครับ
เออก็ได้ทำสิ่งต่างๆมาเยอะ ดิฉันคิดว่ามหาเตณวันนี้เนี่ยยังคง ไม่คิดที่จะลามือจากการเมืองแต่ก็มีความมีประสบการณ์มากพอที่จะรู้ว่าการเมืองมันเป็นยังไงณปัจจุบัน
อืม
สิ่งที่ท่านดื้อดึงมาก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้ท่านอาจจะสรุปบทเรียนอยู่เราไม่ทราบค่ะ
ค่ะ คุณปรางทิพย์คะสำหรับคนรุ่นใหม่ในมาเลเซียตอนนี้ถ้าประเมินอารมณ์และความรู้สึกนี่เขารู้สึกผิดหวังหมดหวังกับการเมืองมาเลเซียไหมคะเพราะว่าย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด เนี่ยได้เห็นพลังของคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงออกไปลงเสียงกันอย่างคึกคักพอมาถึงวันนี้ เขาคิดคิดอย่างไรกันคะสำหรับการเมืองนะคะ
ค่ะการเปลี่ยนรัฐบาลเมื่อเร็วๆนี้นะคะที่ผ่านมาทำให้หลายคนอกหักนะคะในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ตำหนิมหาเตหมายถึงประชาชนที่สนับสนุนเนี่ยนะคะพรรคพรรครัฐบาลพรรคกาตานฮาราบันที่นำโดยมหาเทกับอันวานะคะคราวนี้ การเกิดเหตุ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีหลายคน ตำหนิมหาเทว่าเล่นเกมการเมืองมากเกินไปไม่พูดอะไรให้มันชัดเจนจึงเสียอำนาจแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยผิดหวังนะคะความหวังที่จะมีความ เปลี่ยนแปลงในทางนโยบายทำให้เกิดการพัฒนาประชาธิปไตยและอื่นๆในประเทศมันก็หมดไปและอำนาจเก่าก็ขึ้นมา พอมาถึงวันนี้พอมาถึงเมื่อวานตอนที่อันวาประกาศนะคะดิฉันมีความรู้สึกว่าคนค่อนข้างที่จะ เหนื่อยๆแล้วก็เบื่อเบื่อแต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ตำหนิอันวา นะคะว่าทำอะไรก็คือเหมือนกับประชาชนมีความรู้สึกว่าเอาอีกแล้วเหรอแต่ในขณะเดียวกันเหมือนกับการเลือกที่ว่า จะเลือก คนที่เลวร้ายน้อยที่สุดได้ยังไง มากกว่าที่จะเลือกคนที่ดีที่สุดเหมือนกันในตอนเลือกตั้ง นะคะคราวนี้ใครเลวร้ายที่สุดนี่ก็ ก็ต้องดูกันซึ่งเขาหลายๆฝ่ายก็ยังสนับสนุนอันวาอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ความกระตือรือร้นความสดใหม่ความหวังเนี่ยไม่เหมือนกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ครับถ้าจะลองให้คุณปรางทิพย์วิเคราะห์ดูคิดว่าโอกาสที่อันวาจะได้เป็นนายกเนี่ยตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
คาดเดาลำบากค่ะคุณเทพชัยเพราะว่าเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เราคาดเดาไม่ถูกโดยเฉพาะ อากงท่านนะคะว่าท่านจะทรงมีพระราชวินิจฉัยยังไงแล้วก็จะมีใครที่พูดอะไรไม่เหมือนเดิมหรือพลิกลิ้นในวันพรุ่งนี้หรือไม่เรายังไม่ทราบ
อืม ครับ
นะคะดิฉันคิดว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของอันวาแล้วค่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่ได้เป็นครั้งนี้ก็คงไม่ได้เป็นต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ